โอ้ตัวใหญ่มาก
ปลาหมอสี
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพกันนะคะ เห็นเจ้าตัวนี้แล้วเริ่มคุ้นกันหรือยังคะว่าเป็นที่ไหน แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ไม่รอกล้องเลย
EP นี้ก็จะพาทุกคนมา one day trip กันที่สมุทรสาครนะคะ ซึ่งที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสมุทรสาครเนี่ยเขายังไม่เก็บค่าเข้าบริการนะคะ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อุ้ยอุ้ยป๋าแต่มีกุ้งด้วยกุ้งอยู่ตรงนี้ก็หอยเห็นปะ เห็นกุ้งปะ โอ้ปู ฮัลโหลปูปูอยู่ไหน ปูอยู่ไหน เออปูช่วยป้าหาปูหน่อยปูอยู่ไหนเนี่ย
ปูแอบ
ปูแอบอยู่อ่ะ อ๋อนี่ปูม้าอยู่ตรงนี้นี่ปูม้า เห็นป่ะ เออแอบเห็นป่ะนี่ไงกั้ง เข้าไปใกล้ๆนี่ นี่แหละกั้งกระดานโหย หิวเลย ขาวนี่ไงปลากระพงขาวโอ้ อ๋ออันนี้ยังเป็นเบบีนี่นา
ปลามันเยอะมากเลยอ่ะ
ปลาวัวตัวปลาหลงครับ แม่เขาทำอะไรกันอ่ะ
นั่นน่ะก็ตามมือน้องมา
เหรอ
เขาชื่ออะไรนะแม่
อะไรหรอ อ๋อปลาตะเพียนหางแดงอะเหรอ
เขาชื่ออะไรนะ
เทียมหางแดง
เขามีชื่อป่ะเหมือนเขามีชื่อนะ
มี ปลาหมอบลู
จับ ไหน
แจ็คเดมซี่
โอ้ ตัวเล็กจิ๋วเดียวเองอ่ะ
เขาทำอะไรคะ เฮ้ยเขาดูดกระจกอยู่จุ๊บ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 
ตลกอ่ะ
โอ้น้อง อุ้ยน้องตกใจเลย
อุ้ย puffer fish เหรอ ใช่ป่ะ
น้องไม่เห็นเขาหายใจเลย
ไหน
นี่เขาหายใจในน้ำได้ไงเขาเป็นปลา
โอ้ ใช่
อ๋อนีโม่เหรอไหน
โอ้น่ารักจัง โอ้
จิ๋วจังเลย
ก็ยังเป็นเบบีอ่ะ
ใช้นี่มาก
โอ้อันนี้เป็น
โอ้โอ้โอ้ Hi Hi นีโม่
Lionfish ไหนอ่ะ อ๋อเออไม่ใช่อันนี้ Lionfish อ่ะ อ๋ออันนี้ต่างหากใช่อันนี้ต่างหาก
อันนั้นคืออะไร
อ๋ออันนั้นเหรอปลาอะไรนะ
เขาคือปลาอะไรยังไม่เคยเห็นเลย
ดูข้างบน
ใบปลาใบมีดโกน
ปลาใบมีดโกน
ใช่
อ๋อเขาเหมือนไหม
โอ้ย
เขาเหมือนใบมีดโกนไหม
จริง ไปไหนไปไหน โอ้ปลาอะไรปลาแรด
โอ้ตัวใหญ่มาก
ปลาหมอสี ไหน
เห็นไหมคะ เห็นฉลามไหม เห็นฉลามไหม
เห็น
เฮ้ยน้องนีโม่มา หาถ่ายรูปกับนีโม่ไหมน้องถ่ายรูปกับนีโม่ไหม จับมือจับมือ ฮาย
หาถ่ายน้องไหม
โอเค
หาไปถ่ายรูปบ้างไหม
ขอบคุณค่าด้วย ขอบคุณค่านีโม่ด้วย <laughs> น้องเป็นเด็กเหรอ
น้องอายุเท่าไหร่อะครับ
โอ้เก่งจัง ทำไมยกไหวอ่ะ โอ้ my god เก่งมาก <laughs> เราเล่นลูกโป่ง ว้าว น้อง
มาจับมือกับป๊าป๊ามาจับมือป๊าป๊าจับมือ โอ้เจ๋งจัง
โอ้
ยังไม่เคยเลย ปลาฉลามกบปลากระพงขาวปลาเก๋าเสือ ปลาหมอทะเล ปลา อะไรอ่ะ ปลากุเลาเหรอ
กุเลา
ปลากุเลา
กุเลาหนวด ชอบอันนี้เหรอ อ๋อ
มันสวย
อ๋อ อันนี้น้องสวย อ๋อ โอเค
ก่อนดินสอให้นะคะ มาเล่นเกมได้นะ รวมไปถึงแคลเซียมนะค ที่ช่วยในเรื่องของบำรุงกระดูกและฟันด้วยนะคะวันนี้
ถามสิ อันเท่าไหร่ครับ
ได้รับคุณค่าสารอาหารครบถ้วนก็มารับผลิตภัณฑ์จากโรง
20 บาท 20 บาทเดี๋ยวรอขอตังค์ที่บ๊าบ๊า
แจกให้ฟรีนะคะ
ไปจับมาพี่เต่า
ครับวันนี้เราก็เปิดให้บริการจนถึงเวลา10ในส่วนของวันจันทร์ถึงศุกร์
เอาไปสิ
เปิดให้บริการ
จับมือขอจับมือหน่อยค่ะ
ครับทางศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำก็ขอห้องน้ำถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับบางช่วง
เอาอันไหนเลือกครับ
ผู้เข้าเยี่ยมชมเยอะนะครับก็ทำให้ มีปัญหาตรง ที่มาแล้วก็สามารถเข้ารับชมได้เลยนะครับ ทางเข้าอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
น้องได้ลูกมาแล้วอ่ะลูก
ในส่วนของห้องน้ำก็จะอยู่ทาง
ผานี่คือตัวอะไรอะ
ฮะ
ผาว่ามันคือตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้
โดยรวมที่นี่ถือว่าดีมากนะคะ ตู้ปลาก็ใส ด้านในก็สะอาด แถมแอร์เย็นฉ่ำ ที่สำคัญตอนนี้ยังเปิดให้เข้าฟรีอีกด้วย วันหยุดสั้นๆ ไม่รู้จะไปไหนก็ลองมาที่นี่กันดูนะคะ
โอเคลูก
ที่จริงด้านหลังเขามีบ่อเต่าด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ป๊าป๊าก็คือหิวไม่ไหวละ เดี๋ยวทานอาหารเสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างด้วยนะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ว้า น้องนอนไปเลย3 ชั่วโมงอะตอนเนี้ย ช่วงนี้มีเรือไปที่วัดไหมคะ
มีค่ะพี่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะคะที่มีเรือจอดอยู่ค่ะ
อ๋อ
จะมีบริการเรือ
อ๋อ อยากกินอะไรลูก อยากกินอะไรอ่ะเออ บอกว่าจะอุ้มมานอนต่อก็งงเฉย เรากินไม่หมด
ขอข้าวผัดไข่
อ่าโอเค
โอเค
จานเล็ก
ได้ ก็เดี๋ยวตักจานเล็กให้ผา
ได้ได้เดี๋ยวแบ่งกัน
จะผ่าไม่เอาเยอะมาก
โอเคครับ เอาหัวจะ เนี่ยน้อง มีคนโมโห โมโหอะไรก็ไม่รู้ แม่เอาแก้วมาปั๊บ อ๋อได้ยิน เอ้ย มีใครอยากกินมั่งอันเนี้ย น้องเหรอ
เนี่ย เหมือนที่โรงเรียนผ่าเลย โรงเรียนผ่าช้อนส้อมพยายาม อันนี้คือตรงนี้
มีอะไรบ้าง โอ้โห เยอะ
นี่ของโปรดค่ะ
เหรอ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วมาเอาก็ได้ค่ะ
ไม่เอาช็อกโกแลตทำไม
ได้ โอเค
โอเค
แตงกวามี
โอ้นี่ดีนะเนี่ยจานกลาง ถ้าจานใหญ่นี้มาเป็นหม้อมั้งครับเนี่ย ใหญ่มากใจเย็นๆใจเย็นๆจานเลยเหรอ อ่ะมีคนหิวมีคนหิวอ่ะ
เอาน้ำมาลองน้องจ้าลอง
หนูจะกินทั้งหมดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ฮะ
กินเลย หน้าคนนู้นเหมือนพี่กองเลย
เหมือนใครนะ
หน้าคนนั้น
ลูกหนูต้องเข้าไปใกล้ๆตัว
ประตูน้องปิด บ้า
อันนี้อร่อย
อืมใช่
เนาะ
แม่ขอน้ำหน่อย
ได้สิครับ
มันไม่ใส่กะเพรา
น้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อร่อยไหม
กินนานจัง
ก็กินยังไม่เสร็จ
เฮ้ยกินยัง
โอเคโอเค
เสร็จยังแจ๋วปะ
เอาอีกไหมไม่เอาเหรอเอาอีกปะ
ไม่อยู่หรอก
เอาอีกปะ ดู
More. I need to eat the food.
เขาคงคิดว่าเขาให้อันนี้มาแทน แต่ว่าน้ำสลัดมันออกมาด้วย
ถึงแล้วค่ะ ร้านเจ๋งครัวชายทะเลนะคะ ปกติที่ร้านนี้เนี่ยเขาให้บริการล่องเรือสำหรับลูกค้าที่มาทานอาหารที่ร้านอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบมาก่อน
จะมาขอลงเรือค่ะ ได้ค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์ก็คือร้านอาหารที่เราเพิ่งทานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราเคยมาทานกันแล้ว แล้วเขาก็มีบริการล่องเรือ แต่ตอนนี้คือเขาไม่มีให้บริการแล้ว เราก็เลยต้องมาขอใช้บริการของร้านนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้มาก่อนนะคะ ว่าที่นี่เขามีให้บริการเหมือนกัน แต่ทางร้านก็คือใจดีมากอนุญาตให้พวกเราลงเรือฟรีด้วยนะคะ น่ารักมากจริงๆ บรรยากาศก็ดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าแดดจะแรงแต่ว่าก็ลมเย็นมากๆเลยค่ะ แล้วที่นี่เขาก็ยังมีแพ็กเกจล่องเรือชมโลมาแล้วก็วาฬบรูด้าด้วยนะคะ มีหลายแพ็กเกจเลย
นั่งเรือไปกี่
เดี๋ยวจะแปะพิกัดร้านไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปสอบถามที่ร้านได้เลยค่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยวเราป๊าก่อนเราป๊าก่อน
มาป้าจับมือ
มา
แม่ปล่อย
ป้าจับมือ
ผาจับโอเค แม่เข้าไปก่อน
ป้ามันคลี
ลงได้เลยใช่ไหมครับ
นอ่ะ
ลงได้เลย
นั่งตรงนี้
คลีนอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
แม่รับไหมมา
ป้าอุ้มแม่อึบ
อึบ
อ่ะน้องไปก่อนเดินตามแม่ไป
น้องมาทางนี้ อึบ
น้องจะนั่งกับแม่
ได้มานั่งตรงนี้
อ่ะเดินไปขึ้นไปข้างหน้าเลย
อึบ โอเคตรงนี้ก็พอ ป้าเอาชูชีพมาให้น้องใส่หน่อย
นี่ไงมานั่งนั่ง ไม่ต้องก้าวข้าม
อ่ะโอเค
แล้วคนอื่นจะนั่งกับแม่เหรอ
มา
ต้องใส่ใช่ไหม
ใส่มา
ใส่ได้
โอ้เก่งมาก Yes.
เย้
Are you ready?
Ready.
อ๋อเหรอไม่หรอก
ใช่
และนี่ก็คือศาลาพระกลางน้ำนะคะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นศาลาไม้ธรรมดาที่ชาวบ้านเอาไว้เฝ้าหอยแมลงภู่แล้วก็เก็บคุณภาพน้ำ แต่ต่อมาเนี่ยได้โดนพายุซัดจนพังทลาย จนภายหลังเนี่ยก็ได้บูรณะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าตอนนี้บันไดทางขึ้นชำรุดอยู่นะคะ
เราจะมีพระมาไหม จะมีพระมาไหม
ก็เลยไม่ได้เข้าไปชมด้านในค่ะ ความพีคก็อยู่ที่ตอนเลี้ยวเรือกลับนี่แหละค่ะ เรือโยกเล่นเอาเสียอาการเลยเหมือนกัน
โอ้ โอ้ย นะ
สนุกจัง สนุกจัง
ไม่เป็นไรจับตรงนี้ลูก
รวมเวลาไปกลับก็ไม่นานค่ะ ประมาณ 30 นาที ก่อนกลับพวกเราเลยถือโอกาสสั่งอาหารกลับไปทานที่บ้านนะคะ แต่ใดๆเลยก็คืออาหารอร่อยมาก ร้านบรรยากาศดีอาหารอร่อย ที่สำคัญมีกิจกรรมนั่งเรือให้เด็กๆทำด้วย ใครยังไม่เคยมาแนะนำเลย แต่สำหรับบ้านเราเนี่ยมีซ้ำแน่นอนค่ะ
เสร็จอะ เอาพี่หวันกับย่ามาที่รถแล้วก็ถ้าไปบ้านนินิวแล้วก็พานินิวอะ ไปมาที่นี่
เออโอเคเดี๋ยวเราชวนทุกคนมา
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย โอ้โห
เอาดิ
ตัวเบ้อเริ่มเลย
โอ้ มีนี้ด้วย
เราพบกันใหม่นะบ๊ายบาย
มันดื้อ
เหรอ
ใช่
อ๋อเขากลัวมันจมน้ำ